สวัสดีค่ะ ช่องฉันทนาพานัว อาหารนัวๆจากแม่สู่ลูกเช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำเดี๋ยวติดตามชมต่อไปเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ อ่า ข้าวปุ้นน้ำซาวนะคะเดี๋ยวจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างงั้น เครื่องปรุงยังไงบ้างงั้น เดี๋ยวเราชมกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มีเครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ กะปิค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย พริกป่นค่ะ แล้วก็จะมีผักนะคะ ผักที่สำหรับเอาไว้กินกับเมนูขนมจีนน้ำซาวนะคะ ก็ผักนี้คือผักลวกนะคะ นี่เป็นผักบุ้ง เป็นมะระ ผักนี้เราชอบชนิดไหนเราก็จัดได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เรามีทีเด็ด ท็อปปิ้งค่ะ เป็นเม็ดกระถินนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตั้งน้ำนะคะ ให้เขาเดือด น้ำนี่เราเติมได้ตามปริมาณที่เราจะทานจำนวนคนเลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนะ เราใส่ไปประมาณสามถ้วยนะคะ น้ำเราก็ใส่เครื่องปรุงตรงนี้เลยค่ะ ต้มยำเนี่ยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ อันนี้จะช่วย อ่า ให้กลิ่นเขาหอมขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านี่น้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วนะคะ อันนี้เราเติมตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วเราก็ชิมดูนะคะ ว่าเราชอบประมาณไหนรส อันนี้เราใส่ไปสามทัพพีนะคะแล้วเราก็เติมกะปินะคะ กะปิหนึ่งช้อนก่อน สักก้อนเท่านี้นะคะ อันนี้ก็ทำง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสนี่ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าท่านไหนไม่ทานก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะมีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะคะ ให้เขาตัดออกรสเฉยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าตอนปรุง ถ้าใครชอบรสชาติยังไงก็ค่อยไปปรุงเอาทีหลังนะคะ เราใส่ไปแค่ปลายช้อนให้เขามีรสชาตินิดนึงนะคะ แล้วก็ให้เขาเดือด โอ้ยหอมมากเลยค่ะ หอมกะปิ หอมน้ำปลาร้าค่ะ
สามารถทำแล้วใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เวลาจะกินเราก็เอาขนมจีนได้นะคะ ถ้าเรามีเส้นขนมจีนแห้งนะคะ อยู่ในบ้าน เราก็แค่ลวกขนมจีนแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ให้เขาเดือดอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาชิมรสชาติว่า เราชอบใจหรือยัง
รอให้เขาเดือดขึ้นอีกนิดนึงก็คือได้เลยนะคะ ข้าวปุ้นน้ำซาวค่ะ ข้าวปุ้นก็คือขนมจีนนะคะ อีสานเรียกข้าวปุ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการจัดจานกันนะคะ ค่ะ แล้วน้ำซาวเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงกันเลยนะคะ ปรุงเพื่อจะทานได้เลยนะคะ ง่ายมาก เราก็ เอาขนมจีนที่เราลวกไว้นะคะ เส้นขนมจีนพานัวค่ะ แล้วก็ตักน้ำราดเลยค่ะ น้ำซาวค่ะ ราดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบมากชอบน้อย ราดเลยนะคะ ใครชอบฉ่ำๆก็ราดเลยนะคะ เป็นเมนูกำลังฮิตเลยนะคะ เห็นหลายๆช่องท่านทุกท่านเขาก็ทำทานกันนะคะ หลายๆบ้านตอนนี้ค่ะ เป็นเมนูที่ประหยัดอร่อยง่าย แล้วก็น่าจะเป็นส่วนมากน่าจะเป็นเมนูที่ชอบของหลายๆบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดไปเลยนะคะ ต้องให้อลังการเลยค่ะ กินขนมจีนนะคะ ซาว น้ำซาวนี้ต้องอลังการเท่านั้นเลยนะคะ นี่เราใส่แล้วเราค่อยชิมดูนะคะ แล้วเราก็ปรุงเลยค่ะ ชอบพริกมากพริกน้อย นี่ค่ะ เราชอบเผ็ดนะคะ เราขอนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวบีบมะนาวได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบ รสชาติแบบหวานนิดนึงก็ได้เลยนะคะ แต่ทางช่องเรา <laughs> ไม่พอดี ชอบทานรสชาติอย่างนี้ original เขาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่ เม็ดกระถินลงไปเลยค่ะ รสชาติจริงๆน้ำที่เราปรุงไว้อร่อยมากมายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ผักแล้วก็ผักต่างๆเลยนะคะ แล้วจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราชิมน้ำแล้วพอดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อลังการไหมคะ ง่ายไหมคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ทานกับผักต่างๆของเราได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำซาวเรานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ